เดี๋ยวนี้ลำโพง Active ไม่ต้องเสียบปลั๊กกันแล้วไปจนถึง Studio Monitor ด้วยจากแบรนด์
ครับ
Genelec นะครับ หนึ่งในสตูดิโอมอนิเตอร์ที่ระดับโลกแล้วนะครับ
นี่นิยมใช้
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ดูข้างหลังนะครับ ไม่มีปลั๊กไฟแล้วแทนลำโพง สายแลนเส้นเดียวเสียบ แล้วก็เป็น ไอ พี นะครับ ทั้งจ่ายไฟทางส่งสัญญาณเสียงและควบคุมก็คือ
ส่งเสียงอ่า ควบคุม
นี่มีการจัดการ preset ต่างๆ ในแบรนด์ Genelec เนี่ยเขาเป็น Smart ไอ พี Manager นะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็สามารถ
คือเขามีดี ดี เอส พี ในตัว
มาจัดการใส่ฟิลเตอร์ ใส่ contour ปรับค่า Q อี คิว รวมอะคูสติกอะไรต่างๆ ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว ใช้สายแลนเส้นเดียว
รวมถึงมีซอฟต์แวร์ที่ทำเป็นระบบ surround คือ แซม ถ้าเรามีลำโพงหลายจุดเนี่ยสามารถออกแบบหรือจัดวาง เพราะว่าเขาจะมีลำโพงให้เราวางเลยครับว่าตำแหน่งซ้ายขวาหน้าหลังอะไรยังไงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวภาพแซมเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้อะไรก็ immersive หมดก็คือเรานั่งอยู่ตรงกลางมีลำโพงล้อมรอบตัวเรา
ครับ
ถ้าเราใช้ระบบอนาล็อกใช่ไหมเราก็ต้องเดินสายสัญญาณแยกเส้นเพราะแต่ลำโพงแต่ละใบสมมติมีหกสิบใบเงี้ย
ใช่
มันคนละเสียงกันหมดมันก็ต้องเดินแยกเส้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของ ไอ พี หมดแล้วสายแลนทุกตัวจ่ายไฟแล้วควบคุมแยก
อืม
ไอ พี ทุกตัวแยกกันหมดสัญญาณเสียงจะส่งแยกกันในระบบ network เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้มันง่าย ซึ่งในระบบ Genelec เนี่ยเขาชูโดดเด่นเรื่องโปรแกรม Smart ไอ พี นะครับ Power to the speaker Power to the installer เขาบอกว่าให้กำลังหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายสองอย่าง
ใช่
ให้กำลังและไฟฟ้าไปที่ลำโพง ให้กำลังกับผู้ติดตั้งก็คือทำให้มันง่ายขึ้น
ใช่
ทำให้ผู้ติดตั้งทำงานง่ายขึ้น นี่คือคอนเซปต์ของ
ครับ
Genelec ครับ ไม่อยากพลาดข้อมูลและข่าวสารจาก AT prosound อย่าลืมกดติดตาม และตั้งค่าการแจ้งเตือนใน Facebook ให้เห็นโพสต์ก่อน ตามวิธีในวิดีโอได้เลยนะครับ ค้นหาคลิปเก่า ติดตามคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe Channel AT prosound ใน YouTube นะครับ